วันนี้ครับผมอยากจะมาแนะนำครับที่นอนตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Bewell Revive ซึ่งเป็นที่นอนที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆครับ เพราะตัวนี้นะครับเป็นที่นอนที่ต้องบอกว่าสามารถนอนเย็นทั้งคืนนะครับแล้วก็เย็นแบบทั่วถึงด้วย ที่สำคัญนะครับช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับเพราะว่าที่นอนเจ้าตัวนี้ออกแบบนะครับโดยนักกายภาพบำบัด นุ่มแน่นสบายตัวไม่ปวดหลังครับด้วยเทคโนโลยีของ Bewell เนาะหลาย ๆ อย่างเลย จะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ไปติดตามชมกันครับบอกเลยว่าน่าสนใจจริง ๆ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่นอนเจ้าตัว Bewell ตัวนี้นะครับ Bewell Revive ตัวนี้เป็นที่นอนแบบยางพารา ซึ่งข้อดีนะครับของที่นอนแบบยางพาราก็คือ มันจะค่อนข้างจะยืดหยุ่นครับ คือปกติแล้วเราจะมีที่นอนประมาณ 2 แบบใช่ไหมให้เราเลือกในตลาดแบบแรกก็คือแบบสปริงแบบที่ 2 ก็คือแบบยางพารานั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะพูดไงเดียมันจะช่วยโอบรับนะครับสรีระของเราได้ดีกว่าที่นอนที่เป็นแบบสปริงเพราะอันเนี้ยสมมุติเรากดลงไปใช่ปะมันก็จะเป็นการกดที่มันจะลงเฉพาะส่วนที่เรากดลงไปหรือน้ำหนักตัวที่เราลงไป แต่ที่นอนสปริงครับมันจะยั่วเป็นโซนๆไปเลย ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือข้อดีกว่านั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เรานะครับบรรเทาอาการปวดต่างๆนะครับที่เกิดจากการนอนได้ เวลาที่คนข้างๆนะครับขยับเวลาที่นอนด้วยกันสมมตินอนกัน2คนอ่ะคนข้างๆขยับอ่ะอีกคนนึงนะครับมันก็จะไม่รู้สึกนะครับซึ่งในส่วนนี้มันก็จะเป็นพื้นฐานนะครับของเตียงที่เป็นแบบยางพาราแล้วตัวนี้ก็สามารถทำได้ดีเช่นเดียวกันครับที่สำคัญตัวนี้เป็นเตียงชั้นยางพาราแท้ 100% และสิ่งที่พิเศษสุดๆครับของเจ้าตัว Bewell Revive ตัวนี้นะครับก็คือตัวเนี้ยมันออกแบบด้วยนักกายภาพบำบัดใช่ปะซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นเตียงที่มีทั้งหมด7 layer นะครับแล้วก็แต่ละ layer แต่ละชั้นนะครับมันจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็มันสบายมากๆ เดี๋ยว 7 ชั้นนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาพูดถึงแต่ละ layer นะครับของเจ้าตัว Bewell Revive ตัวนี้กันเนาะ ชั้นแรกครับตัวนี้เนาะเจ้าตัวหุ้มนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว 3D Cooling Fabric ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นผ้าหุ้มผสมใย Cooling ให้สัมผัสนุ่มนะครับ เย็นสบายไม่ระคายเคืองนะครับ แล้วก็ช่วยคุมอุณหภูมิร่างกายตลอดนะครับในการนอนนั่นเองครับ ชั้นที่ 2 Aqua Shield นวัตกรรมใหม่ สารเคลือบผิวเพิ่มความเย็นช่วยกระจายความเย็นของที่นอน เย็นขึ้นถึง 45%เมื่อเทียบกับที่นอนทั่วไป ด้วยเทคโนโลยี Dow Chemical จากสหรัฐอเมริกาช่วยถ่ายเทความร้อนส่วนเกิน ออกจากที่นอนได้อย่างดีเยี่ยม ส่วนชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว 100% Natural Latex นั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นยางพารา 100%นะครับ ไม่ผสมสารสังเคราะห์ มีความยืดหยุ่นสูงครับ รองรับสรีระร่างกายได้เป็นอย่างดี แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานโดยที่ไม่ยุบนะครับ หรือว่าไม่เป็นแอ่งนั่นเอง ชั้นที่ 4 ครับ ก็จะเป็น 7 Zone Marble Graphene Memory Foam ครับ ชั้น Graphene Memory Foam ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นดีไซน์ 7 โซนนะครับที่รองรับนะครับเจ้าตัวสรีระของเรานุ่มสบาย แล้วก็ระบายความร้อนได้อย่างเยี่ยม ให้ที่นอนนะครับตัวนี้ไม่สะสมความร้อน ส่วนชั้นที่ 5 ครับก็จะเป็นเจ้าตัว 7 Zone Cooling Gel Marble Memory Foam ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Memory Foam รูปคลื่นช่วยจัดแนวกระดูกสันหลัง เพื่อกระจายแรงกดทับตามน้ำหนักตัวด้วยดีไซน์แบบ 7 โซนนะครับแล้วก็ลดอาการปวดหลังครับ ส่วนชั้นที่ 6 ครับก็คือเจ้าตัว Charcoal Foam Stabilizer Base เป็นฐานโฟมนะครับที่มีความแน่นสูงมากๆ รูปทรงครับก็จะเป็น 7 โซนนะครับเหมือน 2 ชั้นเมื่อกี้ อันนี้จะผสมฐานเจ้าตัว charcoal จากไม้ไผ่ธรรมชาติครับ ซึ่งในชั้นเนี่ยมันจะช่วยลดการสะสมนะครับของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย ชั้นที่ 7 นะครับก็คือเจ้าตัว Mattress Protective Cover ครับ ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับที่เป็นเจ้าตัวฐานด้านล่างของเตียงเลย ซึ่งจะเป็นเส้นใยนะครับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นทนทาน ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยให้เจ้าตัวที่นอนเราอะไม่ขยับนะครับแม้ว่าเราจะทำใด ๆ ก็ตามครับ โดยรวมแล้วครับหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับเจ้าตัว Bewell Revive ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆครับ เพราะว่าที่นอน Bewell Revive ตัวนี้ได้รับความเย็นจาก Aqua Shield ทั่วทั้งร่างกาย เขาบอกว่าเย็นขึ้นถึง 45%แต่สำหรับคนที่ต้องบอกว่าประหยัดไฟแบบผมนะครับปกติแล้วนิสัยการนอนของผมก็จะนอนประมาณตี 2ตี 3ใช่ป่ะ แล้วก็จะตั้งปิดนะครับ ตั้งปิดเจ้าตัวแอร์ประมาณ8โมงเช้าแล้วก็ตื่นจริงๆประมาณ 10โมงเช้าแต่ก็จะตั้งเจ้าตัวพัดลมเพื่อที่จะ flow อากาศนะครับให้ห้องมันไม่ร้อนจนเกินไป สิ่งที่ผมรู้สึกได้จริงๆเลยก็คือเวลาที่เรานอนยาวๆอ่ะเกินแบบ9โมง10โมงที่นอนมันยังเย็นอยู่เว้ยแต่ที่นอนตัวเก่าของผมนะครับมันจะเริ่มมีความร้อนเพราะว่าตัวเรามันมีความร้อนใช่ปะมันก็จะส่งไปที่เจ้าตัวเตียงแล้วทำให้ตัวเตียงนะครับมันร้อนแล้วก็เหงื่อออกอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นแบบยิ่งหน้าร้อนจะยิ่งเห็นผลนะครับได้ชัดเจนเลยนั่นเองครับตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองมาประมาณ1สัปดาห์ไม่เป็นแบบนั้นเลยครับก็คือยังสามารถเย็นสบายแต่ก็ยังคงตื่นนะครับเวลาเดิมโดยที่ด้วยความที่มันไม่มีเหงื่อทำให้เวลาที่เราตื่นมามันก็จะไม่เหนื่อยด้วยนั่นเองครับที่สำคัญนะครับคือมันรู้สึกสดชื่นแล้วก็ตัวของเราอ่ะมันจะไม่ร้อนนะครับแล้วก็ที่นอนเจ้าตัว Bewell Revive ตัวเนี้ยมันก็รักษาอุณหภูมินะครับความเย็นได้ยาวๆเลยครับส่วนเรื่องความสบายนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับผมแล้วอ่ะก็จะมีความแน่นนะครับพอตัวซึ่งสำหรับผมผมก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่อย่างของปูนอ่ะ เพื่อนของเรามาลองนอนนะครับก็จะบอกว่ามีความพูดไงดีนะมีความยวบนิดหน่อยซึ่งอันเนี้ยสุดท้ายมันแล้วแต่คนเว้ยเพราะว่าบางคนชอบเตียงที่มันแน่นบางคนชอบเตียงที่มันนุ่มอันเนี้ยผมแนะนำว่าอยากให้ไปลองกันก่อนว่าที่ตัวเองนะครับความนุ่มความแน่นประมาณเนี้ยมันโอเคสำหรับเราหรือไม่นั่นเองครับแต่โดยรวมๆนะครับก็คือตัวเนี้ยมันสามารถรองรับน้ำหนักนะครับอย่างของผมอ่ะที่เป็นคนตัวใหญ่น้ำหนักประมาณ100กิโลอ่ะได้โอเคและไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไม่มีอาการยวบยาบในส่วนของตรงนี้เลยครับก็ผมว่าโอเคนะค่อนข้างจะ happy แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานของผมครับโดยที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับมีการรับประกัน Memory Foam ยุบตัวนะครับถึง10 ปีเลยทีเดียวครับก็สุดท้ายนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเจ้าตัว Bewell Revive ตัวนี้ก็เป็นที่นอนนะครับที่ผมอยากจะแนะนำกันจริงๆครับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจตัวนี้นะแต่รู้สึกว่ามันจะนิ่มไปหรือแข็งไปสำหรับเราไหมนะครับจริงๆต้องบอกว่า Bewell อ่ะมันมีตัวช็อป Bewell Ergonomic Space นะครับถึง9สาขาเนาะก็สามารถไปลองดูกันได้นะครับอย่างในกรุงเทพก็มีถึง7สาขาแล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับก็มีทั้งขอนแก่นแล้วก็หาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลณเดือนสิงหาคมนั่นเองก็สามารถไปลองดูกันได้ส่วนกรุงเทพก็มีแทบจะทุกหัวมุมครับมีราชพฤกษ์นะครับมีรามอินทรามีบางนาอะไรอย่างงี้เนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัวเตียงตัวนี้เนาะก็แนะนำนะครับให้จองกันไปก่อน1วันเนาะซึ่งถ้าเราจองไปก่อนนะครับเราก็สามารถรับนะครับเจ้าตัวการ fitting เนาะท่านอนได้โดยนักกายภาพบำบัดนะครับทำให้เราสามารถนอนได้ถูกต้องแล้วก็เลือกความแข็งนะครับของเราได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับที่นอน Bewell Revive นี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 3 ขนาดครับก็จะมี 3.5 ฟุต มี 5 ฟุต แล้วก็ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัว 6 ฟุต เป็นขนาดมาตรฐานอันใหญ่เนาะราคาเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 19,900 บาทสำหรับ 3.5 ฟุต 5 ฟุตครับอยู่ที่ 23,900 บาท แล้วก็ 25,900 บาทสำหรับเจ้าตัว 6 ฟุตแบบนี้ ผมบอกเลยว่าที่นอนราคา 25,000 คุณภาพแบบนี้นะครับบอกเลยว่าไม่แพงเพราะว่าที่นอนอันเก่าของผมไม่ดีเท่านี้ ราคาก็แพงกว่านี้อีกนะครับลองดูกันได้ที่สำคัญนะครับเจ้าตัวที่นอน Bewell Revive ตัวนี้มีประกันให้เราทั้งหมดนะครับ10 ปีนะครับทำให้เราสามารถใช้นะครับแบบสบายใจกันได้แบบยาวๆเลยครับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว Bewell Revive ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูเนาะได้ที่เจ้าตัว Bewell Ergonomic Space นะครับหรือว่าที่ Home Pro แล้วก็ SB Design Square แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับที่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับในการเข้าไปหาข้อมูลในการสั่งซื้อนะครับไว้ให้ที่ใต้ description ของคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเตียงตัวหนึ่งนะครับที่ผมอาจจะแนะนำจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ช่อง ThePeak ผมด้วยสวัสดีเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ